ลักษณะของผู้ที่ง่ายต่อการเข้าสมาธิ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุที่ประกอบด้วยธรรม5ประการ เป็นผู้ไม่ควรเพื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่5ประการอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย5ประการคือ ภิกขุในกรณีนี้ เป็นผู้ไม่อดทนต่อรูปทั้งหลาย ไม่อดทนต่อเสียงทั้งหลาย ไม่อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย ไม่อดทนต่อรสทั้งหลาย ไม่อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุที่ประกอบด้วยธรรม5ประการเหล่านี้แล เป็นผู้ไม่ควรเพื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุที่ประกอบด้วยธรรม5ประการ เป็นผู้ควรเพื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่5ประการอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย5ประการคือ ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้อดทนต่อรูปทั้งหลาย อดทนต่อเสียงทั้งหลาย อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย อดทนต่อรสทั้งหลาย อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุที่ประกอบด้วยธรรม5ประการเหล่านี้แล เป็นผู้ควรเพื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่